สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยเสี่ยวป้อ Channel ครับคนมักถ่ายบรรยายไม่เก่ง วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดู เส้นสะพานไทยลาวตัดอีกนะครับ ตัดกับทางหลวงชนบทนะครับ ดูตามการนะครับ สีแดงๆนี่จะเป็นเส้นทางไปสะพานไทยลาว วงกลมสีเขียวนี่จะเป็นจุดตัดนะครับ กับทางหลวงชนบทครับ ไปชมกันครับ อืมเฮ็ดคานแล้วล่ะสิยกมือเลยนี่ขึ้นเนินมาก็จะเห็นเลยนะครับ จุดตัดกับบ้านเส้นทางบ้านห้วยดอกไม้ ก็มาถึงจุด อีกจุดหนึ่งครับที่สะพานไทยลาวมันตัดกับทางดำเป็นช่วงห้วยบ้านห้วยดอกไม้ครับนี่กำลังเร่งก่อสร้างกันเลยครับนี่นู่นที่มองเห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นเส้นทางที่มาจากบ้านเหล่าถาวรนะครับเข้ามาแป๊บเดียวแล้วครับเดี๋ยวใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดติดตามมาเลยนะครับนี่เขายกคานนี้เมื่อไหร่ผมผมจะมาถ่ายให้ดูครับนี่ครับ ทางที่เรามองเห็นไกลๆนั่นก็จะเป็นทางไปสะพานไทยลาวครับข้ามแม่น้ำโขงครับแต่หันมาด้านหลังนี้ก็จะเป็นทางที่มาจากบ้านเหล่าถาวรนะครับนี่ตรงไกลๆนู่นแหละครับไกลๆนู่นแหละครับเห็นไหมครับรถกำลังทำเลยครับนี่อันตรายนะครับนี่โอ้พอครับจุดนี้มันจะไม่ตรงนะครับมันจะเฉลียงครับจะเฉลียงนี่ จะเดินให้ดูครับ ดู ดูแมคโครครับ เดี๋ยวให้ดูแมคโครนะครับ รถไถเก็บงานครับ โอ้โห ผู้หญิงนะครับขับรถ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราจะอัปเดตความเคลื่อนไหว ของการก่อสร้างสะพานไปเรื่อยๆนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับขับ นี่ครับเป็นช่วง บ้านห้วยดอกไม้นะครับ อยู่ที่สะพานไทยลาวเส้นทางสะพานไทยลาวตัด บ้านห้วยดอกไม้เหนือ คลิปนี้ก็จะได้ยินเสียงรถนะครับ เดินทางต่อไปครับ
ไปแบบใดเบิ่งทางแหน่ทางนุ้ยเอ้ย
เราเดินทางมาเราเจอเจ้าเคนใหญ่นี่ครับ เกิดมาเราไม่เคยเห็นนะครับเราก็ต้องจอดดูนะครับ ไปต่อกันครับ นี่ครับเดินทางไปเรื่อยๆครับ ไปกับนุ้ยเสี่ยวป้อ Channel นะครับคนมักถ่ายบรรยายไม่เก่ง มีการหน้าบูดอีกครับเมียครับ คลิปนี้ลากันไปกับแผนที่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ